ตุ้ยคะขออนุญาตถามข่าวมีข่าวว่าเออเขาจับเอ่อนักเล่นยาคนถืออะไรอย่างเงี้ยที่เขา โบยมาแบบว่าเป็นนักร้องต่อก็แบบ
ต่อ โอเค
โอเคค่ะ
โอเคเลย โอ้ยเป็นข่าวที่แปลกๆนะแต่แต่แต่บอกตรงว่าผมไม่ค่อยได้เสพข่าวบ่อยๆหรอกเพราะตั้งแต่พอเริ่มเข้าวงการบันเทิงมาแล้วพอข่าวบางข่าวมันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยผมก็ตัดปัญหาโดยการไม่ค่อยอ่านเลยถ้าเกิดไม่ไม่มีใครพูดถึงหรือว่าไม่โดนพี่ๆมาถามอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่เคยได้ยินเลยนะถ้าเกิดจะบอกว่าผมเล่นยาหรือเปล่าอยู่มาห้าปีแล้วพี่โตแล้วแก่แล้วผมมีสมองบอกผมจะไม่มาเล่นยาแล้ว
เวลาเขามีข่าวอักษรย่อนี่กลัวพาดพิงคิดว่าเป็นเราอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็มันก็อยู่ที่ตัวเราฮะถ้าเกิดเราทำอะไรเราก็รู้อยู่แก่ใจแต่เราไม่ได้ทำอะไรผมก็เฉย
ขออนุญาตถาม ปกติตุ้ยเที่ยวพวกไปพวกผับทองหล่ออะไรอย่างนี้บ่อยไหม
ทองหล่อน้อยมากฮะเพราะผมไม่ค่อยไปผับผับในเมืองนะถ้าเกิดคิดจะดื่มขึ้นมาผมก็กลัวด่านตรวจผมก็จะไม่ค่อยไปกลางเมือง ก็เพิ่งได้ยินเนี่ยก็งงๆกันนะฮะ มันก็เรื่องธรรมดาแหละฮะเพราะถ้าเกิดเขาเจาะจงชื่อมาก็คงจะเป็นอะไรที่มันง่ายถูกป่ะนะถ้าเกิดชื่อตอมาก็ก็หลายตอก็ว่ากันไป
<laughs> แต่มั่นใจว่าไม่ใช่ต่อตุ้ย
ไม่ฮะไม่มีไม่มีแน่ๆไม่มีแน่
อ๋อ
ขอบคุณพี่ๆมากครับทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ
มองกล้องหน่อยได้ป่ะคะ
ขอบคุณนะครับ
เกี่ยวกับเอ่อเอ่อพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงวางเอ่อ อนุสรณ์สถานเรียกว่าอนุสาวรีย์เก็บกระดูกเอ่อ เรียกว่าอนุสาวรีย์สำคัญของไทยและกัน
ลูก
ลึกนะ อย่าลึกดิ เดี๋ยว ผมก็พูดไปแล้วมันไม่แน่นะ
ไม่เป็นไร
อะไรเกี่ยวอะไร
ลูกต้องไปศาลตนูแล้วแหละ
เขาได้ทรงวางศิลาฤกษ์ให้กับอนุสาวรีย์ เกี่ยวกับการเก็บโกศเก็บกระดูกของคน
ไม่เมย์ไปยัง
สอนก่อน
มีคนจะเอา
อ่ะงั้นนั้นถวายพระพร
อะไร
ผู้สื่อข่าวเขายืนไม่ได้เลยค่ะโทษค่ะ แปดสิบสี่พรรษา
โอเค
จากไปเองนะ เขาไปนะ มีเคมี
นะแปดสิบสี่แล้ว ครับผมสวัสดีครับผมตุ้ย เอ เอฟ สามครับเนื่องในวโรกาสนะครับครบรอบแปดสิบสี่พรรษานะครับผมก็ขอให้ ในหลวงของเรานะครับ มีพระชนมายุที่ยืนนานนะครับ คนไทยตลอดไปนะครับ เจริญ เจริญครับ
ไม่พี่
Happy birthday to you ครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะฮะในวันเกิดนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ Happy birthday to you ครับ พี่ไปตัดมาไหมเมื่อกี้ ตัดแล้วครับ ผมส่งให้เจริญผิดอ่ะ เอาผมว่าผมให้เจริญไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยไปส่ง ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ตุ้ยตุ้ย